สาวซ้ำเป็นคนขุด แต่ว่ามาเทื่อนี้นี่สาวซ้ำบ่คือเก่าเลยเด้อทุกคนเอ้ย สาวซ้ำบ่โสดแล้วได้
โสด
โสดบ่
เออ
ยังโสดคือเก่าบ่นี่
โสดคือเก่า
บ่ ควายนี่พอดีสองโตเลยทุกคนนี่ดิ ขุดเถิงเลย โอ้ เบิ่งสิเบิ่ง นี่ ตัวผู้กับตัวแม่ หมากองุ่นเมืองลาว สิกินอันแบบบ่ลิบ่บี
กินแบบบ่ลิบ่บี กินน้ำบ่ ป้าก็คือหมุน
กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคน มื้อนี้พากันเข้าป่าเด้อทุกคน หลังจากลงมาแต่ภูได้มื้อสองมื้อแล้วก็สิเข้าป่ามาหาหน่อไม้แกงก็ได้บัดนี้ นี่เฮามากับสาวซ้ำเฮามา ก่อนสิไปหาหน่อไม้เฮาเฮ็ดครัวจิโป่มกับขุดจิโป่มก่อน แต่ว่าเพิ่นขุดเถิงแล้วได้ตัวหนึ่ง เอ้ย ควายหนึ่ง นี่ โอ้ ตัวแม่อย่างคักเว้ย มันขุดมานี่ ตัวแม่ ตัวแม่บ่ตัวนั้น บีบหัวมันเนาะ บีบหัวมัน เจ็บ อุ้ย ตัวนี้ก็ตัวแม่คือกัน เซ็ตเซ็ต กลับคืนเลย ยิกหัวเลยซะ บีบหัวเลย เฮาบ่มีอันนั้นเด้ บ่ได้ถือกระของมานำ
จะได้กับตัวแม่ คนเก่ง
โด
ทำได้ตัวแม่
โด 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 เออ บ่จื่อหมาตัวเอง บักโดอีหลี <laughs> โด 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 เออ แม่นอีหลี แม่นบักโดอีหลี
ตัวบักโดอีหยัง
เจ้าแม่น
จะมันสะดี
ๆ จื่อหมา บุ้ย เบิ่งเขาขุดแตกที่พุ้นน่ะ สิไปหาหน่อไม้มาแกงกินเพล มาแกงกินซุ่มกัน จักสิได้ จักสิบ่ได้ อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง อุ้ย ได้ควายหนึ่งเฮ้ยนี่ ข้างนี้ควายหนึ่ง ข้างนี้ควายหนึ่ง สาวซ้ำเป็นคนขุด แต่ว่ามาเทื่อนี้นี่สาวซ้ำบ่คือเก่าเลยเด้อทุกคนเอ้ย สาวซ้ำบ่โสดแล้วได้
โสด
โสดบ่ ยังโสดคือเก่าบ่นี่
โสดคือเก่า
บ่ที่โท ยังเป็นไฟเขียวอยู่บ่ ยังบ่ทันได้เป็นไฟแดงบ่
บ่ มาหาว่าบ่โสดอยู่ได้ก็โสดตลอดหั้นแหละ
โสดตลอดบ่ โอ้ ย่านว่ามีฟงมีแฟนแล้วหั่นดอก
บ่
มันบ่ทันละมีดอก
ตัวแม่นี่
เอาแล้ว จะมีตัวแม่เว้ย หมอนี่ขุดมีแต่ตัวแม่ ได้ตัวแม่อีกแล้วเพิ่นว่า ขุดมานเด้นี่ ได้แต่ตัวแม่ทุกคนนี่เด้นี่ ตัวแม่นี่แหละมันจังไข่นี่ นี่ แต่ว่าตัวนี้คือสิไข่ไปเลย ถอกแบบๆ เสียมเราขุดง่ายดีเนาะ ขุดม่วนดีเสียมเรา นี่ไกลแล้ว ไกลแล้ว ไกลสิถึงแล้ว
ตัวแม่น่ะ
อะไร สี่ตัวมีตัวแม่บ่นี่ จ้ามีแต่ตัวแม่ทุกคนนี่ ไว้ที่สี่ก็ตัวแม่อีกแล้วนี่ นี่ นี่ตัวนี้เทิงเลย
นี่ ซับขาดเครื่อง
ใส่ตัวแม่บ่ตัวนี้
ตัวขาดเครื่องตัวแม่
เออตัวขาดเครื่องตัวแม่สองตัวหวยนี่นี่ดิกดมัน ซับขาตัวแม่ตัวนี้ตัวผู้นี่ นี่ อยู่หูตื่นๆนี่
เมื่อไหร่กูพูดนอกกูปวดแขนมัน
ควายนี่ผู้ที่สองตัวเลยทุกคนนี่ดิพุดถึงเลย โอ้สะออบกำลังพุดควายแหลกกับมานเลยได้นี่ สองตัวเบิ่งสิเบิ่ง นี่ ตัวผู้กับตัวแม่ จึบ จึบนี่มามาเอ็มท่านพักกันไดพ่อแนงเห็นควายจิโป่งพักกันคุดจิโป่งมา คุดไปใส่แกงของใหม่อะ คุดอีกควายตัวนี้ นั่นถึงเลย
ถึง
ตัวผู้ตัวนี้ เออพอจะมามันตื่นแต่เป็นตัวผู้นี่เนาะ อึบ นี่ ควายตัวนี้สองตัวอีกเลยทุกคนนี่จะออมคุดแต่ว่าเลิกขนาดนี่สอนกันตัวผู้ตัวแม่เขาเป็นคนคุดให้ซ้ำๆเป็นคนจุก
ผู้ที่ชุดเขน
สุดแขนจักเลิกจักหยัง
จักลึกจักดื่มเนี่ย ทำโจ๊กกบอีดอก
เจ้าไผ่ได้มาผุนเขานี่ สองตัว ตัวผู้ตัวแม่
เปื่อนกระเปื่อนมือ
ดินทรายกระย่างดอกประมาณดินดาก มาหอดก้อนเอาไม้แล้วทุกคนนั่นดิ ดินแดงหนึ่ง เราจะแนงหน่อย ยังได้สองแนงละเฮ้ย เนาะนี่อีกแนงหนึ่ง
นี่ดิบ่แม่นบ่
เออแม่นแหละเนี่ยบ่เห็นเอาบอกเราได้ หักกระบอกเราได้หักหน่อไม้ยามนี่
ป้าว่าแม่นอยู่ว่ากัน
แม่นหั่นแหละ เอาพากันบูป่าเอื้อเอื้อสองคนนี่แหละ จะได้ก่อหน่อไม้ละหน่อไม้ไอ้ไผ่บ่ออกบ่ ก็เอาหน่อไม้ไผ่ แหนงมัน สามแหนง สี่แหนงที่ได้แหนงอยู่หลุมนั่น หาแหนง
ใช้หาหกแหนง
ฮะ
ใช้หาหกแหนง
เฮ้ยดิหาแหนงซะค่ะ
พูดแหนงหนึ่ง เขาไปเอาไม่อยู่ไหน
เออ
บุญป่าแล้วค่ะ
มันไม่โจดได้นี่
หักเลย
มันไม่โจด
ทำไมบง
เออมันบงมันก็ได้นะ นี่ ได้แหนงเติบจักแหนงวะ
ห้า หก
หาหกแหนง บ้านวอกมัน สองแหนงน่ะไม่โจด นี่ยินเสียงรถคนบ่ได้ไปหาไปกินหัวเป็ดบ่อนนั่นโลดได้กินโลดแล้ว แต่ว่าต้องยุบกระสอบเขาช่วยเขาได้เลย ย่างไปคักๆเอาแหนงนี่ก่อน เออน้ำก็ก้อหนาน้ำก็ได้ ก้อนนี้มีแต่แหนงมันทุกคนเอาเสียมก็เอา จึ๊บ นี่ ไปนั่งรันเบาะเนี่ยบัดนี้ เออ ใกล้แล้วแหละใกล้สิพอแกงแล้วแหละ
ใช่สิได้มื้อนะ
หาอีกจักหน่อย
ไปหาดอกไม้ไหล
หาหน่อไม้ไหลบ่
เลาะลงไปนี่ก็ดอกไม้ไหล
หน่อไม้ยังเอาเบิด บ่แต่หน่อไม้ไผบ้าน ยังมันพิษกระเพาะ ประกันนางปอกหน่อไม้แล้วแล้วก็เนี่ยเฮ็ดบักเหมาพอดีเลยทุกคนเฮ็ดดิ โอ้ย หญ้ากายเพิ่น แนวนี้ก็กลับมากินเท่านั้นแล้ว บักเหมาสุกนี่ หมากองุ่นเมืองลาว <laughs> สิกินอันแบบบริบบี
กินแบบบ่เม็ดมันก็กินแล้วบ่
เอ้ามึงเงินบ่กินสดๆจากต้น
สดมันก็สดเกิน
เฮ้ยอีเหรอ ไปค่ะมันชุกค่ะ ออกจากต้นก็คือเข้าปากเลยทุกคน โอ้ลมเย็นดีค่ะ อยู่บ้านสาวอ้อมนี่หนาวเลยทุกคนแต่บ่ฮู้ว่าบ้านพ่อแม่พี่น้องก็สิหนาวคือกันหรือบ่ แต่อยู่ฝั่งลาวในบ้านสาวอ้อมหนาวแล้ว โอ้ต้นนี่ ยังเขียวอยู่เลยทุกคนตัวนี้เป็นหลานี่ หมากองุ่นเขียว นี่ หมากองุ่นเขียวเป็นหลา ต้นอื่นเขาสุกสิเบิดเลยเหลือแต่เพิ่นนี่ ต้นก็บ่ได้ใหญ่เด้นี่ต้นน้อยๆหนึ่งเลาะเมื่อให้เดทางเขา ให้เด้ เมื่อเขาข้าเมื่อเอาชิมาแหวมึงบ่กองก่อน เพิ่นตัดไว้ลายปานใดบางเทื่อมื้อแลง สิมามัดใส่เพิ่นนะคันบ่มีเวียก สิมามัดเขาซอยเพิ่น บ่กองยังบ่ทันได้ขึ้นซ้ำทุกคน บ่ได้ห้องหับเพิ่นเขาเพิ่นกองเต็ม บ่มีไฟเฮาก็สิย่างเข้าเมื่อบ้านเพิ่นแหละเก็บผักกะแยงเมื่อ ไปหาปอกหน่อไม้แกงนี่เด้ปอกแล้วเลยได้ซ้ำนี้แล้วนี่ เอาเพิ่นไปแกง ตรงน้ำทุ่งตอนมาฮอดเฮือนเลยทุกคนบัดนี้แต่ว่าหน่อไม้หั่นป้าไว้ให้แม่ซ้ำแกงนะมีแต่เพิ่นแกงแล้วเขาจังสิเอามากินถามเพิ่นแกงแล้วบัดนี้แกงหน่อไม้เรียบร้อยเลยทุกคนนี่ไปยอเอาน้ำแม่ซ้ำ นี่มักดิไม้พร้อมนี่เด้นี่
มันสิเว้า
กด นี่ เตาแค่ก็มีมาเด้อมาเด้อไฟอยากเด้อ แกงหน่อไม้หาเองได้นี่ มามาทุกคนมา
ยังมีมาหรือไม่ยังนี่
ยามใดค่ะ
มามา
ยังบ่ทันเบิดนะ
บ่มี
ยังมาแซงกันนะ
ไปข้างแม่ ในปานกระปุกก็กำลังลงมาเขาบอกยังเคยบอกเคยเพชร
เด้อพี่น้องมาเด้อ ไปโรยน้ำกัน
ดินนั่นล่ะมันสิสะ
จะได้ไปหาเห็ดได้อยู่บ่
อะไร
ข่อยเขาจะคล้องคำว่าบ่ขาดบ้างบ่ผิดบ้างเลย
มาไหม
มา
กินเลยเคยกินแล้ว
เดี๋ยว
อยู่บอกจะได้แนวนั้น
เอาตังค์ครับ
เดี๋ยวมันเขานี่ก็ได้
กินแล้ว
ตั้งอยู่ค่ะ
จะเคยกินแล้ว
ละ
จะว่าเพิ่นไอ้กล่องประจัก
เฮ็ดคือบากองไม่ได้อายได้เลยเนี่ย
ตะกี้หัน ปินหน้าปินหลังอยู่ดิ
สโลว์ค่ะสโลว์สโลว์เพื่อที่เอาเข้าปากปั๊บ
เจ้าอย่าแมงวันเป็นกับปากคุณพุทธโล คืนนี้หลับเท่า แม่เราไปหามาให้เอื้อยเพิ่นลาว แต่ว่าแม่กินผู้เดียวมั้ง พวกมันนี่ก็กินเนาะ
อันจะบ่ได้กินบ่
บ่นะบ่ค่อยบ่ได้กินกินบ่เป็น
มันหนอกเลย
จะสิกินอีหยังมัน
มาไปอย่าง อายไหม
แซ่บอยู่บ่ เอากินแกงหน่อไม้เพิ่นแหละ
โอ้คนนั้นเห็นเอาเนาะมาติ เดี๋ยวก็
จะบ่ว่าโอ้ว่าจะบ่อยู่แล้ว
ไปหาสาว
โอ้ยหามันก็บ่ได้ดอกลูกก็เข้าหา หาก็หาคือ เออพวกขา
พวกขาหลายโพดเนาะ3-4คนผู้ถากินเฮ็ดบด
เมื่อก็ช้า
ไปจากนอนเชยอันดิเขาไปดักอันนั้นหมูเขาชวนมันเขาเจ้า
มาทะเลก็พอไปจะกินอยู่แล้ว
ก็มันไหล
ก็ต้องทำได้ก่อน
เพื่อนคอยว่ามันมา เจ้าขมือ
มื้อนี้บ่ได้ไปอันกู้เขาซอยบ่กองครับผมบ่กองมาตีเบ็ดนะมื้ออื่นจะสิไปกู้ซอยเพิ่นมาตีเบ็ดอยู่น้องร่วมนี่น้องซาร่วม
บ่เชื่อ
น้องหิมทางนี่
บ่เชื่อแต่ดัก
จนล้านหนังหัวครัวจะที่สำใดเลยลี่เอ้ย เพิ่นพิจารณาว่าตัวเองสำใด ผู้
มื้อที่เข้าบ้านแล้วมื้อนี่นอนนะ
ไหนจักโตเด้ ยังบ่ทันได้พ่อโตอยู่ตีสิทธิ์แบบแบบแบบอยู่ก็ได้ เอาใจซอย
พี่ใหญ่ลงมาหรือบ่
เอออันนั้นยังยืนสิทธิ์อยู่นี่
พี่ขึ้นพี่แหละ เจมันขี่ใส่ใจของน้ำมีบ่ขี่ใส่
ตัว บ่มี ขี่ใส่ๆก็
ขี่ใส่ใจของน้ำมีเพิ่นบ่ขี่ใส่
ขี่ใส่ใจไผ
มันโพดโพ ขี่ข้างห่างข้างเฮือนก็ยังใครแน่เฮาพอสิได้ส่วนทีม
บ่ได้พ่อโตซ้ำสิทธิ์ก็ได้โอ้เนี่ยได้ว่าเบากองนี่ว่าสิได้ป้าไปปีกไปเผา
ตีบ่ได้พาตีซ้ายหน่อยบ่ได้
มันเป็นหยัง
พาเดี๋ยวมันเหีย
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้สิตีได้
ใส่ซ้ายใหญ่คือเก่า
ว่า กำลังว่าสิให้เอาไปตีอยู่ผู้
ใส่ซ้ายใหญ่คือเก่าอะไร โอ้ยซื้อใหม่จะได้กันอะไรแม่นแหละ
โอ้ เนี่ยเอา
ถ้ามันขับนะมันไปตัดหรอมันลองใหญ่สิ
มาลองมือซื่อๆเนาะ ไปเมื่อซะมันบ่ได้แล้วก็ได้มื้ออื่นเช้าจังหามัดเขาออกมาหน้าบ่กองเลยทุกคนบ่สิออกมามัดเขาใส่แบบกองพอดีบ่มีเขามัดบัดนี้เพิ่นบ่ได้ตัดดวงเช้านี่เพิ่นตัดบ่ได้นี่เขาตัวนี้ฮะก็ตัดวางเที่ยงนี่ ก็สิตัดบ่ได้เพราะมันเป็นเขาหวานพุ่นน่ะอันนั้นหญ้ามันหลายตัดหญ้าค่ะดิ คนเพิ่นตัดอยู่ หญ้ามันหลายมันตัดหญ้าได้แต่ช่องให้ท่านคนก็เลยบ่ได้มัดซ้ำนี่
แป้งกันแล้วแล้วนะ <laughs> มัน
มื้อแรกก็แล้ว <laughs> พวกซ้ายนี่เฮ็ดกลางคืนเลยนะว่าติมันจังบ่ได้แอด
ทำแล้วเลย
ให้มันแล้วเบิดนี้หรอบ่
อย่า
เอาโลดแหละ จากสองเครื่อง คนละไห้คนละไห้โลดปู้บ่งรถแล่นมาพุ่นน่ะไงกุ้มกุ้ม ออกมาทงหน้ายามนี่บ่ได้ยินเสียงหยังได้ยินแต่เสียงจักงานแงนได้ยินแต่เสียงตัดหญ้าบ่ได้แม่นตัดหญ้าได้ตัดเข่าจักค่ะจักตัดหญ้า
เจ้าแหงตึง เอายิ่งมาตัดกันนะ
ผู้อีบ่น่ะแฮงไม่ยิ่งตัดพุ่นน่ะ ยังบ่ทันได้พักผ่อนเลยแต่เฮามายังบ่ทันได้เห็นพักผ่อนเลยโอ้ ผู้ เฮงเด็ดเป็นเด็ดเลยผู้ยิ่งตัดเขา ผัวบ่อยู่เมียเฮ็ดแทนเพิ่นบ่ได้มัดแล้วเฮาก็สิลบเมื่อแล้วบัดนี้ เพราะว่ามื้ออื่นจังได๋มื้ออื่นเฮาก็สิขึ้นป่าได้ในมื้ออื่นเฮาสิขึ้นภูได้จะได้บ่ไปนำบ่
เดี๋ยวที่เก่า
บ่ได้ขึ้นคือเก่า
เขาสู้เตรียมหน้า
เออเขาสุกเต็มหน้าเนาะพี่อยู่พี่ก็ยังสรุปแล้วยังบ่สามธงเด้นี่
<laughs> ยัง
เพราะว่ายังบ่ทันได้แล้วบ่สามเด้ยังบ่ละน้อยละน้อย
ลงมาวันนี้แล้วแล้วนะ
ลงมาบัดนี้คือสิแล้วเนาะเพิ่นแล้วแล้วเขาเพิ่นแล้วจะสิได้ขึ้นนำกัน